ลังใบเสร็จให้ชัดเจน
สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้วนะคะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ
หรือว่าน้องเขานั่นเองค่ะ
สักครู่หนึ่งนะคะมา
สิบสี่ ตอนนี้เราพร้อมเวลาอยู่นะคะถ้านับถึงศูนย์เมื่อไหร่แล้วก็เราพบกับทางการจับรางวัลทันทีนะคะคุณพ่อคุณแม่คนไหนทานอาหารหรือว่า
สวัสดีค่ะ มามา
ตั้งแต่ห้าร้อยบาทเป็นต้นไปค่ะก็สามารถที่จะ มาลงทะเบียนนะคะเพื่อลุ้นรับรางวัลในรถบังคับค่ะหยอดท้ายซื้อสินค้าคุณได้เลยทันที นับสิบสามค่ะ เขียนหรือยังคะคุณพ่อคะ อ๋อ ยังนะคะเขียนหรือยังคะ อ๋อยังไม่ได้เขียนนะคะขอ
สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชมาเร็วนะคะ มาพาพวกเราทุกคนนะคะมาอยู่ห้างแจ๊สนะคะ เป็นห้างที่โค้ชว่าเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ เออ
น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้
เห็นไหม
นะคะตอนนี้นะที่เรา
เห็นปลาคาร์ฟไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ตาต้าค่ะ
นับสิบสองค่ะ
สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอโค้ชแชร์แป๊บนึง
เสร็จของคุณเขียนชื่อ
แชร์เลยค่ะ
โทรให้ชัดเจนแล้ว
ได้ยินเสียงโค้ชชัดไหมคะ โอ้ดูแม่ มันเบาไปสักครู่นะคะ
นับสิบเอ็ดค่ะ
อ่า โอเค
มีไหมคะใครอยากจะหยอด
มา
นะคะเชิญเลยค่ะ ขอให้คุณผู้โชคดี
อ่า ได้ยินเสียงโค้ชชัดไหม ได้ยินเสียงโค้ชชัดไหม
กล่องของเราแล้วนะคะในตัว
น้องก๊อฟจ๋า สวัสดีจ้า มา
ไม่ยอมค่ะ นับเก้า
เมื่อกี้นะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
วันนี้นะคะก็แสดงจิตรักนะคะจากทาง เค พี เอ็น ด้วยน้องไมกี้
สักครู่นะคะ
น้อง
ชัดแล้วจ้า โอเคนะคะ เมื่อกี้สัญญาณผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ ขออภัยด้วย น้องไม้น่ารักมากเลย
สามารถมารับได้ที่โลตัสทันทีนะคะที่
เจนึกว่าจะซื้อขวดเล็กมา <laughs>
นับหก
มา แบ่งปันไปค่ะคุณนะ วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันอะไร มามา รีบมาแบ่งปันพวกเรานะ เพราะวันนี้จะส่งพวกเรานะ เข้านอนเร็วๆ
กล่องได้เลยเราจะจับรางวัลรถบังคับแล้วนะคะ
<laughs> อ่ามามา
นับ
ขอเวลาโค้ชแบ่งปันแป๊บหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ใครที่ยังเขียนอยู่น้องได้สิทธิ์แต่ถ้านับศูนย์เมื่อไหร่แล้วขึ้นไปบรรจุนะคะ หมดสิทธิ์ทันทีนะ บอกไว้เลยว่าจะสักไหนเนี่ยคือเราจับมาจากในทุกเทศกาลนะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญนะคะเป็นผู้จัดการ
สวัสดีค่ะพี่นิดหน่อย สวัสดีค่ะ มามาวันนี้วันอะไรคะคุณ
ตอนนี้
วันนี้วันอะไรคะ วันอะไร อ่า นะคะ
ครบทุนห้าร้อยบาท
เสียงจะต้องเจียวจ้าวนี่เป็นเสียงสวรรค์ เสียงแห่งความสนุกสนานค่ะคุณ ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะคุณ มามา มาเลยค่ะนะคะ วันนี้กับหนึ่งเทคนิคนะคะหนึ่งเคล็ดลับนะที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆได้เสมอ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 เลยเออ
โชว์เสร็จยกมือสูงเลย
นะ เดี๋ยวขอเวลานะให้โค้ชแบ่งปันสักครู่หนึ่งนะคะ
หกกล่องลุ้นรางวัลเป็นรถบังคับนะคะจากแจ็คสันสีชมพู
เทคนิคนี้นะคะโค้ชใช้ประจำ
เด็กๆของเขาต่อไปนะลูก
<laughs> สิ่งที่โค้ชแบ่งปันนะคะเป็นสิ่งที่โค้ชใช้จริงนะ ทั้งหมดเลยนะคะ
ติดกระดานแล้วนะคะ แต่อ้อไม่เป็นนะคะ
มา
แต่ว่าใครที่หลังจาก
เห็นปลาคาร์ฟไหมคะ ปลาพูดเพราะเห็นไหมคะเห็นปลาพูดเพราะด้านหลังโค้ชไหมคะ สุขสันต์วันเด็กจ้ามามา โค้ชพาพวกเราทุกคนนะคะมาจูนกับจักรวาลนะคะนี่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 ดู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 เออดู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  อ่าด้านหลังนะคะจะเป็นเสียงน้ำตกนะคะเสียงสวรรค์มากมายเลยนะมีบ่อปลาด้วยเออเอาสินะ บางครั้งนะคะบางคนเนี่ยก็อดที่จะเขาเรียกว่าอะไร รู้สึกเฟลนะรู้สึกเสียใจรู้สึก ทำไมมันไม่เป็นอย่างที่หวังวะอย่างเงี้ยนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่ปัจจัยที่มันมารุมล้อมทำให้เรารู้สึกว่า อะไรวะตั้งเป้าไว้ทำไมคนอื่นทำได้ฉันทำไม่ได้นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มาบั่นทอนหัวใจของคุณเนี่ยโค้ชบอกเลยนะคะวิธีการที่คุณจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี่ยมันเกิดจากหนึ่งเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองค่ะคุณก็สามารถนะที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆดึงดูดเรื่องราวใหม่ๆได้ตลอดตลอดนะจ๊ะได้ตลอดตลอดเลยอ่า โค้ชน่ารักแล้ววันนี้นะคะโค้ชมาด้วยการปัดมาสคาร่านะคะเบาๆอะไรเนอร์ไม่ต้องกรีดนะคะเพราะว่าเราหน้าเด็ก <laughs> ริ้วๆนะคะ อ่าพาทุกคนชื่นชมนะคะธรรมชาติกลางห้างเออนะ อ่าสวรรค์บนดินนะคะ สบายเนาะคุณได้ยินเสียงน้ำไหม เออคือสบายมากนะคะเบาสบายมากปล่อยใจนะคะไปกับความรู้สึกอิ่มเต็มเออไปกับทุกสรรพสิ่งรอบๆตัวคุณนะเออไม่ว่าวันนี้นะคะอะไรที่คุณตั้งเป้าตั้งหวังแล้วมันไม่เป็นไปตามหวังนะคะ หยุดค่ะหยุดความคิดนะคะที่ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ได้วิตกกังวลและก็หาข้อสงสัยในสิ่งที่คุณแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะแต่วันนี้สิ่งที่โค้ชจะบอกคุณนะคะให้คุณอิ่มเอมใจกับสิ่งรอบตัวค่ะคุณเห็นสิ่งรอบตัวไหมเออนะคุณเห็นสิ่งรอบตัวไหมเห็นไหมนะ วันนี้โค้ชมาเชื่อมพาคุณมาเชื่อมต่อกับจักรวาลเลยนะคะ เน็ตช้าขอย้อนหลังได้ค่ะพี่วารุณีเทนกระโทกนะคะ ได้เลยค่ะพี่สุรินดาสวัสดีค่ะบอกว่ารู้สึกล่องลอยไปในอากาศ อ่าเดี๋ยวนะพี่สุรินดาบอกว่ามาแล้วกำลังนั่งดูวันที่หนึ่งใหม่เลยแต่วันนี้มาดูวันที่สิบหกก่อนดีกว่าเยี่ยมเลยนะคะ น้องต่ายบอกว่ารู้สึกล่องลอยไปในอากาศค่ะใจสบายๆใช่แล้วโอ้โหพวกคุณนี่เก่งมากเลยนะพวกคุณนี่ดูดื่มนะบรรยากาศที่โค้ชเอามาบอกคุณเนี่ยได้เร็วมากๆนะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังจูนอยู่กับจักรวาลนะเมื่อนั้นเลยค่ะคุณคุณเปิดรับนะความมั่งคั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะได้เลยนะคะ ได้ยินค่ะปล่อยใจให้ร่องรอยไปหาโค้ชว้าวน่ารักจุงเบยนะน้องก๊อฟนะคะนะโค้ชเชื่อว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่หลายๆคนนะให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือเราเป็นลูกเองนะคะก็ นะวันเด็กทั้งทีเราก็ต้องทำตัวเด็กๆไงเห็นโค้ชใส่ไหมโดนันดะโดนันดะมีโบเห็นไหมเออนะคะและนั่นนะคะก็คือหนึ่งนะหนึ่งเทคนิคนะหรือหนึ่งหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่คุณจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆได้ตลอดเวลานะคะวันนี้นะคะไม่ต้อง โค้ชจะพูดว่ายังไง หยุดนะคะหยุดเอาเป้าหมายมาทำร้ายตัวเองบางคนนะคะตั้งเป้าหมายใหญ่พอมันไม่ถึงไม่กล้าฝันต่อนะคะมันไม่ใช่ค่ะวันนี้นะคะมะม่วงสุกไม่พร้อมกันค่ะตราบใดที่คุณเรียนรู้การใช้กฎของเจ้าจักรวาลนะคะเมื่อนั้นแหละค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละค่ะคุณไม่ต้องไปกังวลตั้งเป้าแล้วไม่ได้ตั้งใหม่ค่ะตั้งมันเลขเดิมแหละค่ะแล้ววันหนึ่งนะคุณต้องได้อย่างแน่นอนนะโค้ชเชื่อสุดจิตสุดใจแบบนั้นนะคะแล้วมันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ให้คุณเห็นอย่างที่โค้ชได้เอาหลักฐานมาให้พวกคุณดูเยอะแยะนะคะวันนี้นะโค้ชเป็นกำลังใจให้ทุกคนและโค้ชเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในโฟล์เมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับโค้ชนะคะเมื่อนั้นนะคะยังไงคุณก็ต้องบินขึ้นอ่ะเออยังไงโค้ชก็พาคุณบินขึ้นแน่นอนนะคะลูกศิษย์ของโค้ชทุกคนนะคะต้องได้ดีนะมากๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณพันนีบิยอนเซ่ คุณจอมแสนบอกโค้ชคือพลังจริงๆค่ะเชื่อโค้ชสุดใจเลยค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครเชื่อโค้ชนะคะโค้ชการันตีว่าชีวิตพวกคุณดีขึ้นทุกวันเลยค่ะคุณมีความสุขนะคะ กับสิ่งรอบตัวคุณมีความสุขกับร่างกายคุณคุณมีความสุขกับครอบครัวคุณคุณมีความสุขกับการกินอาหารของคุณคุณมีความสุขกับการนั่งรถของคุณคุณมีความสุขที่คุณได้ตื่นมาหายใจในทุกๆวันเห็นไหม อากาศดีคุณเห็นไหมนะคะและนี่นะคะคือหนึ่งเทคนิคนะที่โค้ชจะบอกคุณนะคะง่ายๆเลยค่ะทุกครั้งนะคะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นตามเป้าหมายหรือตั้งเป้าหมายแล้วทำไมไม่ได้อย่างโค้ชวะทำไมไปลองเล่นแบบโค้ชแล้วมันเสียคุณไม่ต้องเสียใจค่ะนะวันนี้คุณอาจจะยังจูนกับจักรวาลไม่ติดค่ะเหมือนกันค่ะวันนี้เราได้ยินเพลงชาติครั้งแรกหรือเราฝึกอ่านกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายหรือหัดเขียนในครั้งแรกเราไม่เก่งหรอกค่ะเราไม่สามารถทำได้ทันทีหรอกค่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณนะคะฝึกซ้อมฝึกซ้อมและฝึกซ้อมเมื่อนั้นนะคะคุณจะมีพลังคุณจะมีทักษะค่ะคุณจะมี ความชำนิชำนาญค่ะคุณจะมีความเป็นมืออาชีพค่ะในการที่คุณนะคะจะสามารถใช้เจ้ากฎจักรวาลได้แบบง่ายดายในทุกๆสรรพสิ่งค่ะเออวันนี้นะคะ เคล็ดลับที่โค้ชจะให้คุณนะในการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะมันตรงกับวันวันนี้เลยค่ะก็คือวันเด็กนั่นเองนะคะสิ่งที่จะทำให้คุณ เกิดความเป็นไปได้ใหม่ๆได้เสมอๆนะคะ คุณต้องย้อนกลับไปตอนที่คุณอายุ ห้าขวบค่ะห้าขวบค่ะคุณต้องเสมือนว่าตอนนี้คุณห้าขวบคุณเห็นโค้ชไหมคะโค้ชห้าขวบอยู่ค่ะคุณ <laughs> โค้ชกำลังสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆค่ะโค้ชพาตัวเองนะคะมาอยู่กับบรรยากาศ คุณได้ยินเสียงเพลงที่ห้างไหมคะ เขาเปิดเพลงคลาสสิกคุณเห็นไหมคะ คุณเห็นไหมคะแค่เรานั่งไลฟ์เนี่ยจักรวาลก็เปิดรับช่องทางของเราแล้วคุณเห็นไหมคะ ค่ะ เสียงน้ำเสียงโค้ชฟินเลยใช่ไหมอ่าคุณต้องกลับมาค่ะเสมือนว่าคุณเนี่ยอายุห้าขวบตอนห้าขวบคุณว่าคุณเป็นยังไงคะพลังงานของคุณโอ้โหไม่มีหมดค่ะคุณเล่นเช้ายันมืดเช้ายังมืดไม่มีเหนื่อยค่ะใช่ไหมสนุกหัวเราะค่ะแม่พูดผิดก็ขำค่ะคุณพูดผิดคุณก็ขำค่ะเออคุณสนุกกับทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณเลยเออตอนห้าขวบคุณก็จะมีความฝันใช่ไหมคะฝันอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในหัวของคุณเนี่ยมันมีแต่ความเป็นไปได้เต็มไปหมดเลยคุณว่าจริงไหม สวัสดีจ้ะน้องเนยนะคะ คุณพันนีบิยอนเซ่บอกน่ารักที่สุดเลยนะคุณก็น่ารักเช่นกันนะคะ ใช่แล้วคุณนิดหน่อยบอกว่าห้าขวบสนุกมากมีความสุขมากๆค่ะใช่แล้วนะคะ เมื่อคุณต้องการที่คุณนะจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆนะบนเป้าหมายเดิมที่เราตั้งให้คุณเสมือนว่าคุณเนี่ยกลับไปเป็นเด็กห้าขวบอีกครั้งนะคะขอบคุณนะเจ้าเด็กห้าขวบคนนี้เออที่โตมาด้วยความสดใส ขอบคุณนะที่พาฉันมาอยู่ในแดนบวกนะได้มาเจอโค้ชสิตาขอบคุณร่างกายนะที่ยังหายใจอยู่ขอบคุณนะว่าความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี่ยตอกย้ำให้ฉันรู้ว่าเป้าหมายฉันยังไงก็ถึงแน่นอนอะไรที่ฉันคิดจะทำฉันทำได้อย่างแน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อยากให้รู้ว่าจักรวาลอยู่ข้างเราทุกคนนะคะคุณกลับไปเป็นเด็กห้าขวบค่ะคุณใช้จินตนาการของเด็กห้าขวบในการเขียนเป้าหมายของคุณในการรู้สึกกับเป้าหมายของคุณแม้คุณไม่ได้เมื่อสองวันก่อนแต่คุณจะรู้หรือเปล่าคะว่าพรุ่งนี้คุณอาจจะได้ก็ได้มะรืนมะเรื่องหรือเดือนหน้าหรือปีหน้ามันไม่มีคำว่าช้าเกินไปหรอกค่ะตราบใดที่ตัวคุณรักษาตัวคุณอยู่ในแดนบวกและมีความรู้สึกเสมือนว่าคุณเนี่ยมีเจ้าเด็กน้อยห้าขวบอยู่ในร่างกายคุณตลอดเวลาเขาอยู่กับคุณตลอดเวลานะเจ้าเด็กคนนั้นไม่ได้หายไปเลยเพียงแต่คุณไม่เรียกเขามาคุณไม่เคยบอกเขาว่าขอบคุณนะที่อยู่กับเรามา ตั้งหลายปีแล้ว ขอโทษนะที่ไม่ตามใจเธอเลยกักขังเธอตลอดไม่เคยปล่อยให้เธอกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งขอโทษด้วยนะตอนนี้รู้แล้วว่าเธออยู่กับฉันเจ้าสีตาน้อยเจ้าสีตาน้อยผู้ร่าเริงเจ้าสีตาน้อยผู้ให้เออเจ้าสีตาน้อยยิ้มแย้มแจ่มใส เจ้าสีตาน้อยผู้มีความสนุก เออ เจ้าสีตาน้อยผู้มีความคิด ว้าว ระดับโลกไปเลย <laughs> เจ้าสีตาน้อยเนี่ยอยู่กับโค้ชมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่โค้ชก็ไม่เคยเรียกเขามาเลยค่ะ มักจะเรียกแต่เจ้าสีตาผู้ใหญ่นี่แหละนะ เข้ม ถึงถังตึงตัง สวมการเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าในจิตใจของคุณลึกๆเนี่ย พวกคุณทุกคนล้วนเป็นเด็กห้าขวบค่ะ จงเปิดประตูบานนั้นออกมานะคะ เรียกเด็กห้าขวบคุณที่เขานั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ ว่าคุณเนี่ยไม่เห็นเขาแล้ว คุณไม่รักเขาแล้ว คุณจงเรียกเขาสะกิดเขาด้วยหัวใจของคุณ ว่าฉันขอโทษนะ ขอโทษนะ ออกมาเถอะ ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่กับฉัน เมื่อนั้นนะคะ เจ้าเด็กห้าขวบของคุณ เขาจะออกมาทรงพลัง นี่คนพูดไปคนน้ำตาซึม <laughs> อ่ะ เมื่อนั้นนะคะ เจ้าเด็กห้าขวบของคุณเขาจะออกมาทรงพลังนะ เขาจะออกมาสร้าง เขาจะออกมาแผงฤทธิ์แผงเดชค่ะ เหมือนตอนที่คุณห้าขวบไง คุณจำได้ใช่ไหม เออ คุณจำได้นะ สวัสดีค่ะ คุณเอวานิวไลท์อ่า บอกว่าสวัสดีค่ะโค้ชอ่ะแบตโค้ชจะหมดพอดี ใช่แล้ว น้องก๊อฟบอกว่าเจ้าจีรันผู้ร่าเริงมีความสุขผู้มีความสนุก ก๊อกก๊อกก๊อกในหัวใจเราเรียกเจ้าเด็กห้าขวบของเราออกมา ขอโทษเขาว่าพี่ขอโทษนะ ที่พี่มองข้ามก๊อฟน้อยไป ที่พี่มองข้ามสีตาน้อยไป พี่รู้แล้วว่าหนูอยู่กับพี่ตลอดเวลา เมื่อคุณปลุกนะคะ เจ้าเด็กน้อยในตัวคุณให้ตื่นขึ้น เมื่อนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรที่คุณอยากจะได้นะ คุณจะสนุกและมีความสุข และคุณจะทำมันด้วยอมยิ้มของคุณนะ เด็กห้าขวบเขายิ้มอยู่แล้ว ถูกไหม เขาจะมีชีวิตชีวาค่ะ ร่างกายคุณตอนนี้ถ้าคุณทำไปพร้อมกับโค้ชคุณจะรู้สึกเลือดลมมันสูบฉีดค่ะ คุณรู้สึกมี energy ค่ะ แบบบอกไม่ถูก คุณว่าจริงไหม จริงไหม เสียงเพลงได้ feeling มาก น้ำตาซึม เห็นไหม คุณได้ยินเพลงอะไรไหม เพลงอะไรคะ แคนนอน โอ้ย เห็นไหมว่าเรามาอยู่ในสวนของจักรวาล เฮ้ย ไม่ได้บอก อุ้ยขนลุกเห็นไหม เขาไม่ได้บอกให้เขาเปิดแคนนอนนะ แต่นี่แหละค่ะ คุณเห็นไหม ว่าเราทุกคนอยู่ใน flow ของจักรวาลพร้อมกันเลย คุณเปิดรับเจ้าเด็กห้าขวบของคุณออกมาแล้ว สวรรค์ส่งเพลงแคนนอนมายืนยันค่ะ ว่าคุณเปิดรับเด็กห้าขวบของคุณแล้ว ความเป็นไปได้ของพวกคุณใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นค่ะ คุณจะเอาเป้าหมายเดิมตั้ง หรือจะตั้งเป้าหมายใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม อะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ค่ะ ไม่มีข้อแม้ เห็นยัง เห็นยัง เฮ้ย สุดยอดเลย เห็นไหม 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 ว้าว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  เนอะ <laughs> อ่า โค้ชดีใจกับทุกคนมากเลยนะไปเรียกเด็กห้าขวบนะคะไปเรียกเด็กห้าขวบของคุณออกมาเจ้าเด็กห้าขวบผู้ร่าเริงเจ้าเด็กห้าขวบผู้เห็นความเป็นไปได้นะทำอะไรก็ทำด้วยความสนุกอย่างเดียวหัวเราะ หกล้มก็หัวเราะ ร้องไห้ก็ร้องแป๊บเดียว ปาดน้ำตาแล้วก็หัวเราะต่อนะนี่คือเด็กห้าขวบค่ะคุณจงเป็นเด็กห้าขวบคนนั้นนะคะในวันเด็กวันนี้และทุกๆครั้งเมื่อคุณล้มลงคุณจงปาดน้ำตาแล้วกลับมาหัวเราะว่า เจ้าเด็กห้าขวบเนี่ยมันซนจริงๆโอเคไหมซนจริงๆนะแต่รักเขาเอ็นดูเขานะคะเพราะเขาอยู่กับคุณมา ในขณะที่คนอื่นเขาไปจากคุณหรือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณแต่เจ้าเด็กห้าขวบเขาโอบกอดคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตเมื่อคุณดีเขากระโดดดีใจยิ่งกว่าคุณค่ะเมื่อคุณเศร้าใจเขาเศร้าใจยิ่งกว่าคุณค่ะจงขอบคุณเขาที่เขาอยู่กับคุณจนวันนี้นะคะ โอเคไหมเออ ขอบคุณเสียงเด็กเจ้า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 นะคะน้องก๊อฟบอก พี่ปุ้มพี่ปุ้มอ่านะคะ วันนี้มาให้หนึ่งเคล็ดลับนะคะดึงตัวเองออกมานะเจ้าเด็กแห่งความเป็นไปได้เนี่ย เมื่อคุณเรียกเขาออกมาคุณจะรู้สึกพลังแห่งความเป็นไปได้ที่สดชื่นถ้าคุณรู้สึกสดชื่นเดี๋ยวนี้แปลว่าคุณจูนจูนติดแล้วรู้สึกสดชื่นรู้สึกมีแรงรู้สึกมีพลังวังชารู้สึกแบบเฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่แหละค่ะเจ้าเด็กห้าขวบในตัวของคุณได้ตื่นแล้วเขาออกมาจากห้องที่คุณขังเขาไว้แล้วจงปลดปล่อยความเป็นเด็กในตัวคุณเพราะนั่นคือพลังแห่งความเป็นไปได้ในทุกสรรพสิ่งนะคะเป็นไปได้ทั้งหมดค่ะถ้าคุณรู้จักการใช้กฎของจักรวาลอย่าลืมไปย้อนดูคลิปโค้ชนะในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะวันนี้วันเด็กปลุกเด็กห้าขวบออกมาบอกรักเขาเยอะๆนะคะแล้วก็ขอบคุณเขาที่อยู่กับคุณตลอดเวลาด้วยนะแล้วก็ขอบคุณนะเห็นไหม สรรพสิ่งรอบตัวเรานะคะสวรรค์อยู่กับเราตลอดเวลาจักรวาลอยู่กับเราตลอดเวลาจงเปิดรับการไหลของความมั่งคั่งทุกทิศทุกทางที่กำลังจะเข้ามาหาพวกคุณทุกคนนะคะลูกศิษย์ของเขาทุกคนต้องได้ดีค่ะ คุณกัญชยาบอกว่าที่สุดค่ะเออขอบคุณเจ้ากระต่ายห้าขวบน่ารักจุงเบยเออไปกระโดดยางหนังยางกันเยี่ยมเหมือนน้องก๊อฟ คุณทุกคนเก่งมากเก่งมากๆเลยนะคะฝึกนะเรียกเข้ามาบ่อยๆทุกครั้งที่คุณท้อทุกครั้งที่คุณไม่ ไม่สำเร็จดังเป้าหมายแล้วนะจงเรียกเจ้าเด็กห้าขวบของคุณออกมาหรือทุกๆครั้งคุณสามารถตั้งชื่อเขาได้นะเด็กห้าขวบเนี่ยจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะจะก๊อฟน้อยสีตาน้อยก็ได้นะเรียกเขาออกมาให้เขาอยู่กับคุณตลอดเวลาเมื่อนั้นนะคุณจะมีพลังแห่งความเป็นไปได้ตลอดเวลาค่ะจงอนุญาตให้ตัวเองเป็นเด็กด้วยนะคะเออสุขสันต์วันเด็กสุขสันต์วันเด็กโอเคนะ เดี๋ยวโค้ชจะไปแล้วนะคุณเห็นปลาคาร์ฟไหม เออขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะโค้ชรักทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆเลยในวันเด็กนะคะสวัสดีค่ะพี่จุ๋มค่ะ คิดถึงพี่จุ๋มเช่นกัน น้ำตาไหลเลยนะน้องก๊อฟ โค้ชดีใจนะโค้ช ก๊อฟกำลังอยู่ในโปรของจักรวาลแล้วนะลูก เยี่ยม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 ขอบคุณพี่จุ๋มด้วยนะคะขอบคุณน้องก๊อฟนะลูกนะขอบคุณพี่กัญชยาค่ะขอบคุณน้องกาตายขอบคุณน้องฝนนะลูกนะขอบคุณคุณพันนีบิยอนเซ่ค่ะฝึกฝนนะพี่ปุ้มขาย้อนดูนะ คุณเอวานิวไลท์ขอบคุณค่ะมา ขอบคุณพี่ตาต้าจากมาเลเซีย ขอบคุณพี่สุรินดาค่ะ รักตัวเองมากๆนะคะอย่าทำร้ายเจ้าเด็กห้าขวบที่เขาอยู่ในตัวคุณนะ ขอบคุณน้องเนยจ้าขอบคุณพี่นิดหน่อยค่ะมา ขอบคุณคุณวารุณีเทนกระโทกค่ะ โค้ชขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งพลังแห่งความสุขกันในวันเด็กแห่งชาตินะพวกเราทุกคนก็มีเด็กอยู่ในตัวเราอยู่แล้วค่ะที่สำคัญเราหน้าเด็กด้วยค่ะคุณเออ คิดให้น้อยสนุกให้มากคิดให้น้อยสนุกให้มากค่ะโลกนี้นะมีเป็นโลกแห่งความเป็นไปได้ค่ะเป็นโลกแห่งความสุขและเป็นโลกแห่งความสนุกของพวกเราทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรักคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเช่นกันมีความสุขทุกครั้งที่อยู่กับครูเยี่ยมเลยนะคะ นี่แหละค่ะยาวิเศษของโค้ชเลยนะ รักนะรักนะ love you love you ไปแล้วบ๊ายบาย พี่ยาไว้นี้ค่ะจบพอดีเลยเด็กๆบ๊ายบายลูกเด็กๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
อ่ามีเด็กฝั่งนี้ด้วยค่ะ อ่า บ๊ายบายพี่ยาไวนีย้อนหลังนะไปแล้วขอบคุณพี่ยาไวนีด้วยบ๊ายบาย love you love you.